สวัสดีจ้าพี่น้องซื้อของเสร็จแล้วป๊าด ของเต็มรถเลย มาแล้วบอก
พ่อแม่ต้องหายาง
สวัสดีจ้า อร่อยไหมน่ะ นี่แหละ อย่าไปกดปุ่มมันเนี่ยมันสิหยุด
ไปย่างไปกับแฟนทำไม
เหรอ นี่แหละนี่แหละได้ไหม อาชีพปัญญาติลิขสิทธิ์ ป้าดบักลายหนึ่ง
พ่อน
โอ้
จ้าสวัสดีค่ะ
ผักใต้จ้ะ จะเอามอนมานำก็เอามาเอาผู้สวัสดีจ้า
ไปฝากมะนาว
อันนี้แม่ยังไง
แม่สมพงษ์แม่สมพงษ์
แม่หญิง แม่ทาเบิ้งอยู่ว่าสิได้ไปรวมว่าวันที่ 6วันนั้น
ยังว่าอะไรถ้า
ไปเด้อค่ะเด้อค่ะ
จริงก็จะได้มอนได้ยังได้สาดได้มอนเอามาบ่ได้
อันนี้เขาเอิ้นยังก็แม่
มานะเพิ่นอยากให้ไปอะไรอยากให้แม่
เก็บหน้า
ทุกคนน่ะค่ะ
โอ้ยงามแท้เนี่ย
เราเห็นอันเฮ็ด
เฮ็ดเองค่ะเบิ้ง
จ้ะ ตะกี้เพื่อว่าสิไปพุ่นสิไปเต่างอยส่วนกันแล้วนะตะกี้ว่าสิไปพุ่นนะ
ฮู้ว่าน่าย่ามักลอตเตอรี่ก็เฮ็ดเลยเนาะ
จ้ะ
แม่เดี๋ยวแคปไทยอันนี้ พี่ถืออันนี้แคปไทย
อยากได้มอนครับอันนั้นพอแล้วไปให้เพื่อนน่ะเอามาบ่ได้ก็มันส่วนไปก็จะได้หลายอย่าง
อันหนึ่งสอง โอเคจ้ะนี่แหละ ป้าขอบคุณจ้ะ
เบิ่งน้ำ ก็ไปนอนโอ้ยบ่ขึ้นฮอดอ่ะพ่อเพิ่นมาฮอดโอ้ยใครเดี๋ยวเพิ่นมาฮอดแล้วกันดอกคืนนี่ก็
ค่ะกินข้าวนะ
มาเจอ
ไอ้เนี่ยอันแม่ซื้ออันน้ำกินไปให้แต่บ่มีหยังมาเบิ่งแล้ว
จ้ะเพิ่นไปตอนใดละไปบ่ายยังละไป
นี่ล่ะลบไปก็กินข้าวก็จะไป
จ้ะ
มาเจออยู่ตลาดพอดี ที่แรก
เห็นตารางไว้ไว้กำลังเลือกอันผ่าอยู่ก็เลยเหลียวเห็น
ที่แรกแม่ว่าจะเอาไปให้วันที่ 2อยู่เตางอยแต่มาเจออยู่นี่
มาเจออยู่นี่บัดนี้นะก็เลยเย็นกันพอดี
แม่ก็เลยมาหาแม่เด้อแม่ไปเอาอยู่เฮือนแป๊บเดียวใส่
แม่นชวนเอารถไปจะได้หลายอย่างขนาด
โอ้
เดี๋ยวโอกาสหน้า
เอาบท
ย่างไปจ้ะ
ไปผู้ละเซิร์นแม่พ่อ
จ้ะ ต้องความเห็นแล้วตัวนี้คนนี้ใหญ่เนาะอาแค่ก็อ้วนมาเบิ่งแล้วผัดตัวน้อยย่าก็บอกว่าใหญ่ได้เบิ่งแล้วคือใหญ่เนาะเบิ่งก็บอกว่าใหญ่ได้ละยอด เออบ่ได้เอารถกระบะมาบ่จ้ะ
จ้า ว่ามาเบิ่งอันนั่นล่ะ
สวยน้องปาล์ม
ซื้อติ๊บข้าวซื้ออีหยังเราไปจะไปขึ้นเงินอันขึ้นนั่นแหละค่ะ
แล้วมันกำลังขึ้นรถอยู่เพิ่นโทรนำแล้วบัดนี้ว่าเพื่อไปเก็บเอาของ
จ้ากำลังโทรถามว่ามาแม่มาได้ยัง
จ้าจ้า
คุณครูสิขี่รถมาหาก็ได้ไกล
จ้า อยู่ในอยู่กุดบากนี่จ้าตลาดไปบ้านนี่ก็บ่ไกลอยู่เฮือนนี่ใกล้ๆนี่
แม่จะโทรหาแคทกันเลย
จ้า
แม่นคันจังไหน
เพราะว่าอาจารย์เราก็ได้ไปน้ำมันน่ะสิ้นเดือนวันที่2คุณเราจะเริ่มไป
จ้าจ้า จ้า
พูดละน่าจะได้เอาเฮือนแล้วยัง
มันก็นั่งรถบัสแหละเนาะ
แม่นแม่
จ้าจ้า
เพราะว่าจากบ้านมานี่มันก็บ่ได้ไกลนะ
จ้าพุ่นแหละมันที่หกเบิ่งก่อนพุ่นแหละ เต่างอยหาชวนกันไปอยู่ว่าไปเต่างอย
บ่มีคนไปก็โทรหาแต่แคทมาหา <laughs> ใกล้ๆใกล้ๆกันนึงเนาะ
ก็ชวนไป จ้า มันยากรถแต่บ่มีคนพาไปพร้อมน่ะนะ
อ๋อบ่ยากแม่บ่ยากจ้าให้บ่สักก็ให้พ่อปอยแล่นมาหับก็ได้บ่ยาก
ใกล้ๆจาก
แม่นใกล้ๆกัน
นี่ไป บ้านนี่ใกล้ๆนี่โลเดียวขึ้นเมือเฮือนนี่มันเฮิงน้ำยังเฮิงน้ำเก็บของถ้าแม่นส่วนไปถ้าแม่นมีรถก็สิได้หลายอย่าง
อ๋อ แม่ว่าอันเจออยู่ในตลาดจักสิทันบ่บุว่าซั่นแม่ย่านแม่ล้นเขารีบหลายว่าซั่น
เพราะว่าเตรียมไว้แล้วว่าสิเตรียมว่าจะไปให้เพิ่นอยู่พุทธนะค่ะแม่นนะ
ว่าเสียไปให้อยู่เตางอยว่าซั่น
ไปเต่างอย
ได้เห็นอยู่อันเลือกเสื้อผ้าพอดีแม่ก็เลยมา
เสื้อผ้าพอดีเดียวเห็นเพิ่นพอดี
ทักพอดี <laughs> ก็น้องปามก็เลยว่าอันบอกย่าว่าเดี๋ยวแม่เพิ่นสิเอาอันของมาให้อยู่ว่าซั่นไปเจออยู่ในตลาด
เพราะว่าเพิ่นโทรนำเลยแล้วสะดอกเพื่อมันเมื่อโดนเลยแต่ว่าเพื่อเก็บของ อยากได้มอนได้หยังเพิ่นหลายอย่างอยู่แต่ว่ามันเอามาลืงมาบ่ได้นะ
อ ม
นี่ก็ ไม่ซื้อปอกมาอุ้ยจะออก
อย่าซื้อของตั้งหลายอย่างขนาด
แม่น
จะออกเมื่อหรือบ่
จ้าถึงงานวัดถ้าจะกินข้าวเช้าเลยค่ะ
จ้าจ้า จ้า นี่ก็เพื่อมาตะวัดเพื่อมาตะวัดกับมาตลาด
ขอบคุณอีกเทื่อ
อืม
มาก็พอดีเจอแค่จ้าจ้าจ้า
นึงนะคะ
อืม แม่ก็
อาพวกก็บ่ได้อ้วนเนาะเบิ่งก็คืออ้วน
<laughs> แม่ก็สิกลับเลยบ่เดี๋ยวนี้
ก็สิกลับเข้าไปในตลาดสิก็ไปซื้อของก็สิกลับ
อ๋อ
เห็นก็แต่มือแรกเพื่อนเอาผู้เพิ่นพาไปก็ติดตามตลอด
อ๋อจ้ะ
แต่ว่าเฮาก็ติดโทรศัพท์ยังบ่เป็นนะก็เลยบ่ได้ติดต่อหยังกันตรงนี้นะก็เบิ่งทั้งเบิ่งเบิ่งตลอด เฮาบ่รีบโทรศัพท์บ่เป็นแบบนี้นะ
จ้า
ซุมลูกเขาไปทำงานเบิดไปนอกไปหยังนี่ไปนอกก็มาแล้ว
ก็เบิ่งกาดีไปนี่แล้วเนาะเฮา
ได้เบิ่งเบิ่งไปมันรีบโทรศัพท์บ่เป็นแด่บัดนี้
อะ จ้าก็ได้แต่เบิ่งแม่นเนาะแม่
จ้าแล้วก็เบิ่ง
จ้าแม่สุแค่ขอตัวก่อนจ้าแม่หวัดดีจ้ะ <laughs> เอ โอ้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 ลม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  โอ้ สุดๆเลย น้องปามเคยเห็นบ่แบบนี้ อ่าแล้วมาเบิ่งน้องน้องคิงเออนั่นแหละ
หนูมักกินเป็นลูกอม อันเนี้ย
อันนี้เนี่ยเราคือมีของกินแต่ที่ที่ใส่
งามเลย
ลอตเตอรี่พร้อมนะ
ไม่เราเฮาบ่เคยเห็นไงอ๋อจะเป็นลูกอมลูกอมแล้วก็ไปมีเงินข้างใน เอาตัวนั้นมาเบิ่งนะพี่ล่ะ
กลับมาเบิ่งนะ
แบบว่า
เป็นรูปลอตเตอรี่พร้อม
แม่เพิ่นดัดแปลงได้ สุดยอดเลย
เรามีแต่
อันนี้เป็นกระดาษลอตเตอรี่แต่ว่า อันนี้เป็นอันนี่เนาะเลข
แนวติดไงเออ
นี่ ป๊าด แม่เพิ่นแบบสุดยอดเลย ในการดัดแปลง ดัดแปลง
ได้ดีมาก
แม่นแบบสุดยอดเลย หัวคิดสุดยอด มันมีเงินอยู่ มันมีเงินอยู่ เหรียญอยู่ข้างในอยู่ แม่น เป็นบางอันบ่ นี่ไง เนี่ย แข็งๆ เนี่ย
อ๋อ คุณจะบาท
โอ้ พูดแม่ไปพูดเลย แม่ <laughs> ได้ แม่เพิ่นมาตะวัด มาตะวัดก็เลยมาตะวัดเลยมาตลาด มาตลาดก็มาเจอแคทกับน้องปาล์มเบิ่งเสื้อผ้าอยู่ แม่ก็เลยมาทัก โอ้ แคทกับน้องปาล์มตัวนี้ว่าซั่น โอ้ แม่อันเตรียมของพับเกล็ดนาคอิหยังไว้ให้ตั้งหลายเลยว่าซั่น แม่ว่าสิเอาไปให้อยู่เตางอย วันที่ 2 อิหยังประมาณจังซี่นะ แคทก็เลยว่า แม่ก็เลยว่าแม่สะดวกจังไดก็จังซั่นก็ได้จ้า แม่ก็เลยไปเอามาให้มื้อนี้ เพราะว่ามื้อนี้เฮาได้มาฮอดนี่มันบ่ไกลจากบ้านแม่ ก็คือจังแม่เพิ่นเว้าในคลิปล่ะจ้ะ ว่าอยากเอาหมอนเอานั่นเอานี่ไปให้หลายอยู่ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าเพิ่นก็ย้านเฮาแบบรีบจังซี่เนาะ เพิ่นก็เลยเอามาได้ส่ำนี้ ก็บ่เป็นหยัง ก็คันแม่นแม่เบิ่งคลิปก็คือจั่งเว้ากันนั่นแหละ แต่ว่าคันแม่นอยากไปก็คือโทรหาแคท เพราะว่าเบอร์ก็มีแล้ว เดี๋ยวให้พ่อปอแล่นมารับก็ได้ เพราะว่ามันบ่ได้ไกลนะ กุดบาก กุดบากกับบ้านสวนบ่ได้ไกลปานใด ก็ประมาณ 20 นาทีได้มั้ง ประมาณนี้แหละ เอาสำหรับพี่น้องก็ใช้คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ที่นี่ค่ะ พ้อกันใหม่จ้า ก็ต้องขอขอบคุณแม่อีกทีนึง ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป มีส่ำใดก็ให้มีหลายกว่าเก่า แม่ๆ ทุกคนนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า